สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC โมซุคุสุคนยินดีตอนรับเข้าสู่สองปูนา่าผู้ใจมืัอนี้ปูนา่าผู้ใจก็อยู่บ้านเนอาอยู่หไวเพกมาเด่นเงือนเกยสะพานกันกินตำหะฮูอยู่วิวแคมป์คลองมนันหไวเพกนี่คือแคมป์คลองก็จะเห็นเลยพี่น้องบรรยากาศป้าเรียนเป็นวิวแคมป์คลองเห็ดกันเจือญเนาะจนสุดทางงัว้ากันนะัว้ขันแยงปากเสียตอนนี้นปูนา่าผู้ใจกัญญางมาเด่นอยู่กันเกยกระไกลเตืบเนาะ ภาพมันกินตำสมตำหมองสุ่มกันเลยบริเวณไปไซหรือคือวิวบรรยากาศบรยากาศกัเชิญน,นพี่น้องไสไาตามองสุมแซ่นะพี่น้องมันตอนนี้นะพี่น้องกุน่ากายูเพื่อนอยูวใหญ่นองกะลังสีงามหอง,งไวต้ตำน่าเดเพื่อนใหญ่คือก้าบริเวณไปไซจา้าน่ากินตำหมองแซ่บมั่นกันเด้อจ้าเด้อทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะยุ่งงานอื้อเนอะาะมดเไปไซมาสใส่ไปได้มามเหรียญนึงเลยจา้าแหนึงพรมันหอมหน,หน่ะน<ม>นี้นงน 9, เงนคืนอก้าวไม่เียนออกเลยไปใส่เนาะเยอแข่นเขียน,นะโอ้นี่มะกอกอนะใส,กนใส่มะกอกนะใส่ แต่บางคยั่วว่าจ,าจะเยอะแต่ม่แต่ไ่กินเมล็ดตอลองเถีย ฝาก็อานพี่นองติดตามผูหนาเนี้ยเด้อผูหน้าไปงห่ามายชิปไปเรื่อยๆเลยเรื่อน มวันนี้เป็นมันซูปเนาะพี่น่องือมมันฝรั <The climb> ่ือมันจะไปเดินตรงหน้าไห้แกงออกมากินบ้องนเดือน เราต้อ,องทำายาเดต้งตองมา,มาเยอ,อตัดมังยั่วอยู่ข้างใมจสวิตร่ปแล่ย่งกอนแม่บุญลำเจ้าเก่าเจ้าเ,าเาาาดิมฟาอบนกินกน้ำกันเือจ้าเดี๋ยวขาตตาเหเบงเน้ะพี่น้องอเอครับพี่น้องกูน่า,าต,ตามงมาตัดหมคเือจ้า เลืทสแล้วตออ่เเีย yeah. าพวมมาเนาะนักแสน้นาสตาล,อาลอนองมตาอกริกแคอะไรก็คือกะปิตาเรือเฮา okay, มอนตา <okay. S 1> เรือบไหมวไป่เล <c oughs> ยนเสบียนกันด้อีองนทานซ่าน,าน,าน,นิานเอยมันนี่เปเบสมัยังหนอมิตราต่างบุกกินสงตาม รเง็นยนะเหมือนใส่ตะ้อง,น,ง,งน่ะทาลายบางีเยอะแล้วก็สวยกทยยังนอคนสั่นนสงกับอยากลายใส่ตกอนทำเสร็จล้วเหนหรอะเอเียดเลยพี่แหงว่ะพี่แหงน้าพผิดคนน้่งซา,าจะมีหนังลุงหวานนซาต้องกินที่มือคุณอาคุใจนอแม่ขาดกาเนอากกาเผยือ่อนำไามีแต่เจ๋งจัง ชือปายกำไม่เบิร์ดพิทผู้ใต้ลายสวงหนึ่งเยอะสถาบันปราันผู้นาผู้ใจกัดสว,วดทืกกาวแหละเ้ราะเคยมีแฟนแฟนเป็นตัวอะไรเน,ะน,น,ะนาะใช่ไหตอนประเดี๋ยวสามไปจ้าพันจับประเด็กยวแม่ขอแน่สนมาประเด็กตอนท่านดี บไรขึานา้น,นมาบุญลำนาะแน่หน่อไปเลไดมบุญลำฝ่าเหลืองนันจา้าสเปซแต่ละตอนเนาไม่ในที่สุบขาดรปไลยขาดไรเลยคือองุงนวเนาะพี่น้องปลายเสร็ลายจ้าใสอี่วะจะอีกก็ได,ด้ดูโรนว่ะตอนนั้นิงหนว่วงนอนยำไ่ไกลแล้วตาเลยว เหนียวดจกเหนีย่งินโลกจ้าหยุดพูมาผู้ชายเนาะเอาไปตมขิ้นไหนเด้อไอ้วนี้มือข้าสมเอิลกะแต่ผู้ชายท้องหน้าหนึงกรอบตุ้ิน้องโอยใส่นองตว้ยนเนาะจ้า แสบมกันไปนองว้าวถ้ใส่ตอนเปลี้ยงก็าไปนอนตะวันสีกันนะแสบอนเปรี่ยงมากมงนพราด่ตอนเปรี้ยหัวใจแน่นอนการทบก็เจ็บนุ่มมากมนึ่งแบบก้อนหน่อยต้มาประหยัด เอสิกเนเจอของเขาคือตอนปลาล้าตอนปลาเดดห้วนนว้าวใส่เบอร์น้นอกซันเนาะบุกเ,เก็้มนนอตอตนี่้าเดี๋ยว,วเดี๋ยวเราจะมาสับแสบกันเด้จ้ะเทศขาด้วยนะไ้อบมแบ่ใบาต้องกากันเลยเทศขาด้วยนเาออาวยนาะ แะ่กับตุเรียนโรยเยอะผิดโอ้โหทำเสียนโกรธเสียลน,นะเนาะยอะตุเรียนโรยมันปตัอะไีป๊ะขามูทั้งข ต้อพก้องนอแบบตถาดแี่นอบเงยใยแห้งอารานะถาดหันใถาดไงตลาดองกินฮอน้อนึ่งป็นเลยกบอเดี๋ยว มาเสิรนั <ๆ S 2> ่นกันเลยจ้าโอเคัคบมาตอนนี้น้อพี่น้องตามมากรนล้ดเลยนะ,ะจ้ามาเสบๆนั่นกันเลยเขามาในที่สาวจะลวนาเขาบอกเขามาเลยจ้ายูย,ยูยว่าจ้ายำหนำย้มุมลนลงใสอหม,อมพอดีเนาะก้ม มาเล้จ้าก็แล้วก่ะแสก็นใส่มือซ้ำนี่แสบพอเมื่อนั้นมันจะเสียบหนบะนะเอาอือแล้วมันต้องเียมันะเกนม้อะไรม้าสาวเรืองเองสาวสดย่สดสดิบได้บได้นัแกกินหมอไกินองไากินเผ็ดปุ๋ยร จอดเข้าไปหนิจอดแล้วจอคกูเหรอเหรอกูไม่ต้องผัดนไม่ต้องผัดอ๋อเดียวมันจะหนึบอะดอเพื่อนจุ่ยน้อพี่น้องมาเห็นน้ำเพลินก็ได้เห็นตามสมสุ่มกันอืมได้มึงผัดงอมันอือเดือนนี้ยหมว่าห้าสิบมันเนี่ยไปอุ้งผมหนันตรงเนี้มักเอาที่นี่เหอนตัว ก็ปเก็บปโินม่มกินกัเก็มากกอ่แม่น้าก็นมาบ้านเนอยังน้างใสตู้นอยแก้วหน้าแใตางแกวแกทุกคนตาน่างนอเกิดมึงอะไรบ้างมีส่ในตู้พี่น <c oughs> <c oughs> ้องมาถอ,อมือเอา เนี่ยมันก็นีเรอะพี่น้องพวกอราจเก็บขึ้นมาก,กินคืนออืมรับพี่น้องด้วยทำยังไงทำังไงคองกินรับมันนะนะรับูดมั้ยหอืมน่าเบื่อ้องกนด้ก็ได้เดี๋ยวบู๊สอะไรทำับไจัจ้าน่ากนประมานีะ กุาตำลุงแสบแห้งอ่นี้อ่ะกับคนเพิ่งํำกันนะต้าพึ่งไหวไปบะไม่เบียสิทหน้าหน้าเาอดหน้าเดดไปไปรัตโออห้าเดดหน้าดดไปไปไปด้หาเลยงนมีกับบไปแล้วมันไก่ห้าแกงมาใหมม่ใช้เฮ็ดบดตำหงนอกขุสาน่อง้่ขอียาเยนก็มีแถ้าสีก้อน้องอยากกินก็น้องพี่น้องนองาพ่อพี่น้องติดตามผูน่าผู้ใจเน่เด้อ คลิปนี้ผู้น่าจะสบายสมิ่กกอนเลยพอกันในคลิปหนาสบายดีบ๊ายบาย